สวัสดีค่ะ นิหน่านิวซีแลนด์อีกทีนะคะ นี่มีฝรั่งมายืนคุมด้วยวันนี้ นิหน่าจะมาทำสังขยา หน้าฟักทองอีกทีหนึ่งพอดีพี่เขาเรียกร้องว่า มันน่าอร่อยเขาอยากให้สูตรนะคะ นิหน่าก็เลยจะทำแล้วก็ จะลงสูตรให้พี่ๆมันดูไว้ดูกันนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ เยี่ยม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีไข่ 13 ใบ ปกติเขาจะใช้ ในสูตรจะใช้ไข่ไก่ แต่ที่นี่ไม่มีไข่ไก่ก็ต้องใช้ เอ๊ะ จะใช้ไข่เป็ด ที่นิวซีแลนด์หาไข่เป็ดยากก็เลยจะใช้ไข่ไก่นะคะ ไข่ 13 ฟอง แล้วฟักทองนี่ 350 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีกะทิ 500 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลปึก น้ำตาล กะทิบ้านเรานะคะ น้ำตาลมะพร้าว อีก 400 กรัมนะคะ ที่เตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันค่ะ
Hello สวัสดีครับ
Hello <laughs> ฝรั่ง say hello นะคะ โอเค โอเคนะคะ ฝรั่งอยากมีส่วนร่วม ก็เลยบอกให้ say hello เห็นเราทำอะไรแล้วก็ชอบมาย่ำย่ำมองมอง โอเค อันดับแรกเราจะมา ตีไข่ก่อนนะคะ นี่ไข่ 13 ใบ ตีลงไปให้หมดเลย โอ้ย ร่วงหลุดมือ ไข่ที่นี่จะลูกเล็กไม่ลูกใหญ่นะคะ ไม่ลูกใหญ่เหมือนบ้านเรา 13 ฟอง จริงๆก็ต้องใช้ไข่เป็ด ไข่เป็ดมันก็จะจำนวน ลูกใหญ่อะนะคะ ทีนี้ อันนี้มันเป็นไข่ไก่ นิหน่าก็จะเพิ่มไปสักอีก สัก ไม่ใส่แค่ 13 ฟองนะคะ ก็จะเพิ่มไปอีกสัก 2 ฟอง เพื่อให้มัน เข้มไม่หวานเกินไป ตามสูตรของน้ำตาลเขา ค่ะ จะเพิ่มไปอีก 2 ฟองนะคะ รู้สึกน้ำตาลเขาจะเยอะไป ทำข้าวก่อนไม่จะหวานจัด 45 ฟอง 3 14 15 16 ฟอง ก็ แต่ไข่ก็จะบีบให้แตกๆแล้วก็นิหน่าก็จะไปใส่สวนผักนะคะเพื่อกันแมลง ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ พอตีไข่ลงไปแล้ว ก็ นิหน่าก็จะใส่ นะคะ อันนี้คือใบเตยนะคะเตรียมใบเตยไว้สัก10ใบนะคะ ใบเตยสัก10ใบนะคะไว้สำหรับคั้นไข่กะทิที่นี่เขาจะไม่มีใบเตยสดนี่ก็จะใบเตยแค่แข็งนะคะมาใส่ มาคั้น ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลปึกนะคะ มันเป็นก้อนๆอยู่นี่นะก็เลยเอาใส่ไมโครเวฟแล้วก็ เพื่อที่จะ ให้เขาละลาย กับน้ำนิดหนึ่ง จะได้เช็ดๆออกนิดหนึ่ง หวาน แล้วก็จะใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คั้นให้ไข่เข้ากับน้ำตาลเข้ากันก่อนนะคะ ใช้ใบเตย ขยำใบเตย โอ้ยหอมค่ะ ขยำใบเตย เยอะๆเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เพราะว่า กลิ่นใบเตยจะออกแล้วจะหอมจะดับกลิ่นคาวไข่ด้วยค่ะ หอมมาก ทั้งหอมน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็หอม ใบเตยด้วยค่ะ ผสมกัน กลิ่นไข่ไม่ออกเลยค่ะ ออกแต่กลิ่นน้ำตาลแล้วก็กลิ่นใบเตยนะคะ พอน้ำตาลละลายใส่ไข่แล้วเราก็ใส่น้ำ กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปแล้วก็คั้น อีกทีหนึ่งนะคะ เอ้ย กระเด็นกระเด็นกระเด็น กระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็น โอเค พอเราคิดว่ามัน คิดว่า เราดูจากที่ว่าไข่ แดงไข่ขาว แตกใส่กันแล้ว แล้วก็น้ำตาลกะทิแตกใส่กันแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวนำผ้าขาวบางมากรอง ค่ะ หยด หยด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  โอ้ลืมมัดผมไว้ ต่อไปก็นำผ้าขาวบางมาแล้วนะคะ นำผ้าขาวบางมาแล้วก็เทลงไป กองใส่ผ้าขาวบางเลยค่ะ ปกติสูตรนี้ของนิหน่ามันจะ พอดีกับถ้วยนี้แต่มันจะพอดีหรือเปล่ากลัวมันล้น ก็เลยไม่กล้าเทหมด น้ำตาลนะ ละลายหมดเลย เดี๋ยวทีนี้จะมา ใช้ผ้ากระบางกองนะคะ บีบเลย นี่ ไม่ต้องเอาใบเตยออกนะคะกองทั้งแบบผ้าขาวบางเลย ใบเตยเขาก็จะได้ทำเป็นทำขยำ ให้ไข่เรา แตก เรียบร้อย โอเคนะคะ ทีนี้เราก็ จากที่นิหน่าซึ้ง นี่นิหน่าตั้งไฟไว้แล้วนะคะทำให้ถาดเขา ร้อนนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะเอามาเทใส่ ถาด ยกมาทั้งนี้เลย นี่หน่าก็จะ เทใส่ถาด โอเค เรามาเทใส่นะคะ นี่เทใส่ยังไม่เต็ม เต็มถาดเลย ใส่ให้เต็มนะคะ แล้วก็ ใส่ไอ้นี่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ใส่ฟักทองลงไปเลย สังขยาเยอะไปใส่ฟักทองได้น้อยเดี๋ยวสังขยาใส่เยอะไป ใส่ฟักทองได้น้อยนี่นะจะเอาสังขยาออกเพราะว่านี่นะนึ่งถาดเล็กนี่เพราะว่า จะเอาไปให้เพื่อนนะคะจะไปให้เพื่อนวันเกิด ก็เลยนึ่งถาดเล็กแบ่งนึ่งถาดเล็ก ทีนี้ ถ้านึ่งถาดใหญ่มันก็จะพอดี พอนึ่งถาดเล็กมันก็ เกินมานิดหนึ่งนี่นะก็จะตักออก นี่จะให้ดูตอนที่ใส่ฟักทองลงไปแล้วนะคะ นี่ใส่ฟักทองลงไปแล้ว นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ฟักทองเขาจะลอยตัวอยู่ นิดนึงแล้วก็แตะๆลงไป ให้ฟักทองจมลงไปในสังขยา เพราะว่าเวลาเขาสุกเขาจะได้มิกกับสังขยานะคะ ถ้าไม่แตะๆให้ลงไปเขาก็จะลอยพ้นขึ้นมาตอนที่เขาสุก โอเคนะคะ ขั้นตอนก็จะเสร็จแค่นี้ ก็จะเสร็จแค่นี้นี่หนาจะแตะให้ฟักทองลงไปนิดนึง เพราะว่าฟักทองเขาอยากจะใส่ฟักทองเยอะๆ เพราะว่าจะได้ไม่หวานจัด นี่หนาไม่ค่อยชอบหวานจัด นะถ้าเกิดว่ามันมีฟองอากาศเราก็ตักฟองอากาศออกนะคะ นี่หนาจะตักฟองอากาศออกนิดนึงฟองอากาศนี่ไม่รู้มันเกิดขึ้นจากอะไรนี่นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเกิดจากน้ำตาลกับไข่ที่เราตีไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจใส่ฟักทองลงไปแล้วก็หนาก็จะยกขึ้นนึ่งนะคะ นึ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมง นึ่งไฟอ่อนๆนะคะ นึ่งไฟอ่อนๆเพื่อที่จะไม่ให้นึ่งต้องใช้ไฟอ่อนๆเพื่อที่จะไม่ให้สังขยาเราหน้าแตกนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่ไฟกลาง โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งว่าจะออกมาเป็น เสร็จแล้วสวยมาก เห็นหรือยังคะ ออกมาหน้าสวยมาก นี่เลยค่ะ สวยมาก โอเค เป็นอันว่าออกมาสวยหรูดูดีนะคะ ต่อไปนิหน่าจะมาลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะคะ เรามาชิมดูกัน ชิมดูกัน นี่ได้ออกมาแล้ว นิหน่าตัดออกมาแล้วนะคะ ตัดออกมา แล้ว ดูความ เด้งของเขานะคะ นี่ไม่มีน้ำหยดน้ำเยิ้มออกมาเลยนะคะ นี่ เป็นชิ้นๆอยู่เลยดูความเด้งของเขา นี่นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าเป็นยังไง อร่อยมาก อร่อยมัน แล้วก็ไม่หวานจัด ไม่หวานจัดนะคะ นี่เลย อร่อยมาก โอเคนะคะ คลิปนี้นิหน่าก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคราวหน้าเรามา หาทำอย่างอื่นกัน ให้ชมอีกทีหนึ่ง โอเคนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนิหน่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ